Inbox เฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับเชิญยิ้มคาเฟ่ ไอ้สัตว์
ฮะ
แม่งเสียงดังไปข้างนอกเลยอ่ะ
เข้ากล้องช่องเขาเลย
มึงทำอะไรเนี่ยฮะ
มึงทำอะไรของมึงขายให้ใครอยู่ขายให้ใครบอก
เอ้า
ขายใครอยู่
เขาไป
นี่ดูก่อนครับนี่ครับน้ำปลาร้าบอลเชิญยิ้มไอ้เป็ดเชิญยิ้มเป็ดเชิญยิ้มครับนี่
เฮ้ย
กินตอนนี้นะครับขี้แตกพรุ่งนี้ครับ
พี่ผมถามหน่อย
ครับ
คนกับงัวไหนเลียดีกว่า
คนครับหีวัวเลียไม่ดีครับมันเหม็นครับ คนยังพอล้างได้นะครับ
เหรอพี่ผมจากช่องแซ่บมหาศาล
ช่องนี้นะครับแม่งกด subscribe สองครั้งไอสัตว์ กดสองครั้งนะ unfollow ออกไปเลย หยอกหยอกหยอกนะครับกด
โอเค
subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ช่องนี้ด้วย
ครับผมขอบคุณอะไรครับ
ช่องอะไรนะชื่ออะไรนะ
แซ่บมหาศาลครับ
แซ่บมหาศาลโอ้ยไอหน้าหี
ครับผม <laughs>
เฮ้ยโล้นหน้าหี
เอาพี่บอยสวัสดีพี่บอยสวัสดี โอ้ยโกบอยกลับมาแล้วนะครับผม เอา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  แซ่บมหาศาลผมเก่งกาจครับวันนี้นะครับผมมาบุกที่ไร่ของหม่อมถนัดแดกนะครับมือนี้ครับผมผมมาในนามตัวแทนของปลาร้าเชิญยิ้มนะครับผมน้ำปลาร้าเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีการันตีความแซ่บนะครับผมวันนี้มีศิลปินดารามาหลายนะครับพี่น้องครับอ่าด้านฝั่งของหม่อมถนัดแดกนี่ก็จะมีหม่อมถนัดแดกนะครับได้ข่าวมานะครับมีโกบอยครัชครับแล้วก็อาจจะมีโทนี่นะโทนี่โทนี่นาฮีนาฮีนะครับหลายคนนะครับยูทูบเบอร์เยอะนะครับวันนี้แต่ฝั่งเรานี่เลยคุณลูกตั้ม
เนี่ยนะฉันอยู่ข้างในเดินเข้ามาเลยฉันนั่งนั่ง ไม่ไม่ลอยข้างในเขามีเต็นท์อะไร ฉันอยู่ในน้ำ เดี๋ยวเลยพี่โอเคโอเค ฮัลโหล
คนดัง
สวัสดีดิฉันเอง
เออคุณลูกตั้มเดอะคอมเมเดี้ยนเสียงเหมือน
ใช่เดี๋ยวฉันสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
อ๋ออันนั้นเสียงแม่สีตัง
ใช่สิทาง
อ่านี่คนนึง
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
เฮ้ย
นี่อันนี้น้องกระต่ายนะฮะ
สวัสดีค่ะ
น้องกระต่ายนะครับ
แซ่บอะไรนะแซ่บมหาศาล
แซ่บ
ช่องนี้เขา
ดูอยู่
มหาศาล
ดังช่องนี้เขาดัง
จับกบจับเขียดจับอะไรนะกินกินกินหนูว่าชอบกินลาบหนูก็
ใช่ใช่ อยากไปไหมอยากกินไหม
อยากกิน
อยากกินในเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปอยู่ที่ช่อง
ลาบลาบนะ
ลาบใช่ไหม
ลาบก็ต้มเล้ง
ลาบอะไรกบ
ได้หมด
เอ้ย
ได้หมดนะ
จะไปจริงๆเหรอคิดดูดีๆนะ
ไม่มาไปไหนเนี่ย
นี่กระต่ายบางคนหลายๆคนนะที่จำกระต่ายได้นะเขาบอกว่ากระต่ายนี่เป็นอย่างนี้จริงๆเหรอเสียงเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
เออ เออจะถามอธิบาย
เป็นอย่างนี้นะคะทุกคนฮัลโหลฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า
อันนี้คือเสียงสดๆแล้วใช่ไหม
อย่างสดๆไม่มี
ไม่มีอะไรไปคาในลูก ในคอนะ
มีลูกอมเนี่ย
เอาเอา เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่ครับนี่ครับพี่น้องครับเตรียมตัวกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาแห่นะครับแห่ลอยกระทงนะครับแห่ลอยกระทงนี่บูธน้ำปลาร้าเราอยู่นู่น
ใช่แห่แห่แห่
นี่ทีมงานคอมเมดี้ไลน์ของเรานะครับ เรากำลังเตรียมความพร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับกระทง
ขอยืมกล้องไปใช้ได้ปะ
<laughs> อ่านี่ทีมงานนี่นี่ดูกล้องของบริษัทเราเห็นไหมแหมของโดมเขาเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ทีมงานของเรานี่มโหรีนี่ป้าอ้วนสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับนี่ทีมงานเฮ้านะครับเตรียมความพร้อมนี่ใส่เสื้อเห็นใส่เสื้อลายๆกันอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับเราจะมาแห่นะครับเราจะมาแห่สร้างบรรยากาศเป็นบรรยากาศลอยกระทงนี่ดูบูธปลาร้าเชิญยิ้มของเรานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวของสิไม่แฮอยู่นี่นะครับพี่น้องครับนี่วันนี้เราได้มาไล่พี่หม่อมถนัดแดกนะครับนี่ครับบรรยากาศกว้างขวางนะครับพี่หม่อมเดินไปข้างหน้านู่นแล้วนะครับเตรียมงานอยู่ข้างหน้านู่นมีดนตรีอ่าดนตรีก็อยู่นู่นอันนั้นคือจุดกลางนะฮะจุดกลางดนตรีมีหนองน้ำ นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีครับช่วงนี้ประมาณหาหกโมงแรงพี่น้องไร่ของพี่หม่อมถนัดแดกเองเลยนะครับไร่ไม้เพิ่นนั่งครับเพิ่นกำลังมาเปิดไร่ไม้นะครับหม่องนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวคำๆนะครับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ้งไม้นะครับเนาะ เอ้าพี่โทนี่มาแล้ว พี่โทนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ครับพี่โทนี่นะครับผม
ครับ
พี่โทนี่หน้าหีนะครับมาแล้ววันนี้
วันนี้มีลายสักมานำเสนอครับนี่ฮะเจแอนปี้กับชิซุกะครับ
<laughs> แอนปีกับชิซุกะโอ้ยโทนี่มาแล้วเอาเอาเอา เอากำลังมาเด้อเตรียมความพร้อมกันมาเด้อพี่น้องครับ เอากำลังลังไหลกันมาเนาะ เอามาแล้วมาแล้ว พี่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มแล้วก็อาจารย์สุเทพศรีใส สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่เทพสวัสดีครับ
จุบ่ซอยจุ
ซอยจุ
โอ้ยสแต็กแดกตับมันแซ่บอีหลี
เห็นไปสแตกแดกตับ
ยอดเลย
มวนบอกคักเลยหายผีตรงล่าง
บ่เคย บ่เคยบ่เคยกินอีอาหารอีสานจังสั้นเลยหาแดกตับเอ้ยเศร้าเศร้าก่อน
โอ้ยหาตำตับตำไตตำใส่ตำปอดมึงเอ้ยเนาะนี่กันนะเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเอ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 อนี่เอาเอาเอา
เด้อนางเด้อ ก็บอกขัดบ่บ่เศร้า
<laughs>
เรื่องเหรอ โอ้ยไอ้หน้า
อะไรอะไรอะไรมีปัญหาอะไรกัน
แม่งอยากรู้ไปแม้กระทั่งหมอยกูไอ้สัตว์
พี่ผมถามหน่อย
ครับ
คนกับหีงัวไหนเลียดีกว่ากัน
คนครับหีวัวเลียไม่ดีครับมันเหม็นครับ คนยังพอล้างได้นะครับ
เหรอพี่ผมจากช่องแซ่บมหาศาล
ช่องนี้นะครับแม่งกด subscribe สองครั้งไอ้สัตว์ กดสองครั้งนะ unfollow ออกไปเลย หยอกหยอกหยอกนะครับกด
โอเค
subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องนี้ด้วย
ครับผมขอบคุณอะไรครับ
ช่องอะไรนะชื่ออะไรนะ
แซ่บมหาศาลครับ
แซ่บมหาศาล
ครับผม
โอ้ยไอ้หน้าหี เฮ้ยโล้นหน้าหี
<laughs> เอาพี่บอยสวัสดีพี่บอยสวัสดี โอ้ยพี่โกบอยกลับมาแล้วนะครับผม เอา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 
เป็นไงพี่สบายดี
สบายดี
อันนี้ก็อันนี้อันนี้โล้นธรรมชาตินะครับโล้น
บอย
<laughs>
ธรรมชาติ
สวัสดีเอ้า
สวัสดีค่ะ
แก๊งนี้ไม่น่าคบ
โอ้โห
อ้าว
นี่คือสวยที่สุด
อะไรอ่ะ
นี่คนนี้ใช่ใช่
คนเดียว
สวัสดีค่ะ
ใช่ทำไมสวยขนาดนี้
เอาธรรมชาติ
เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งออกมาจากโรงแรมใหม่ๆครับ
ได้กินอยู่
ได้กลิ่นอยู่นะครับกลิ่นสบู่
กินสบู่กินสบู่
อ่า
ใช่ครับ
ควยไม่ล้างนะครับถุงยางอนามัยยังมีคราบลื่นๆ
<laughs>
ต้องเข้าใจนะคอนเทนต์มันเป็นแบบนี้ก็ต้องปล่อย
โอเคครับ
หาหมอไปเดียว
ครับครับเดี๋ยวเจอกันครับพี่
A few moments later.
เสียงมันจะเป็นยังไงวะ
อ๋อพี่หม่อมมาแล้วพี่หม่อมมาแล้วพี่หม่อมสวัสดีครับพี่หม่อมเฮ้ย
เฮ้ยผิดแล้วโอ้โหผิดใส่ผิด
พี่หม่อมสวัสดีครับ
มึงนี่แม่งตลกจริงๆเลย
โอ
สวัสดี้ครับสวัสดีครับ
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินมันไม่อย่างนี้
ไม่ได้ยิน ไอ้นี่ไอ้นี่
ไม่ไหนอะไรอะไรโกบอยสงสัยอะไรครับ
นี่ไอ้นี่คือคุณทำอะไรเบ็ดตลก
เอา
อะไร
สรุปแล้วคุณทำอะไรตรงเนี้ย
ที่เลี้ยงเป็ดครับเดี๋ยวเอาเป็ดมาปล่อยแล้วนี้
อันนี้คือไร่เหรอหรือร้านอาหาร
เลี้ยงไก่ไว้หมาแม่งแดก เหี้ยจริงไก่ตัวละห้าพันนี่เหี้ยตอนแรก
ไก่เหี้ยอะไรตัวละห้าพัน
รอบแรกงูเหลือมแดก
เออ
รอบสองหมาแม่งลุม
เออ
หมดเหลือแต่เต่าตอนเนี้ย
เต่าไอ้โทนี่มันจะแดกแล้วบอกก่อนนะ
นี่โกบอยครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับมาฝากกล้องหน่อย มาฝากกล้องหน่อย
พี่บอยพี่บอยเขาเห็นช่องนี้มาตั้งนานแล้วแต่มัน
ฝากช่องด้วยนะครับลุงโทนี่ Channel นะครับจากนาฮี
<laughs>
Channel นี่ไม่ไม่เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับเพราะว่า
เขาให้เขาให้ฝากช่องน้องเขาไม่ให้ฝากช่องตัวเองคุณพูดช่องตัวเองนี่ช่องอะไรช่องอะไร
อ๋อเหรอ
แซ่บมหาศาล
แต่มหาศาล
แสบมหาศาลครับแสบบ่เป็นตะสิแตกครับแสบคักแสบแน่จักแสบแม่มันแนวใดครับ
เออ เออว่าแน่เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมสิเฮ็ดสู้กินเด้อว่าสิแซ่บซ้ำใด
แมนครับ
ครับผมรับปาก
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดยูฟาร์มก็ได้ครับลุงโทนี่ฟาร์มเป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด
ไปได้เห็นป่ะครับ
เคลียร์หน่อยดิ
ถูกกฎหมายแล้วครับ
นี่พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
สวยด้วย
สวัสดีครับพ่อครับ
ว่าไงหน้าหมี
<laughs>
เอาเป็ดเมื่อกี้มันแซวเอาเป็ดว่า
มัน
คือเดี๋ยวนี้คือไม่มีอะไรทำแล้วมาขายน้ำปลาร้าแล้วนะ
เอาทำไมอ่ะคุณจะแย่งอาชีพมัน
ผมไม่ได้พูดเลย
คุณจะแย่งอาชีพมันน่ะก็บอยครับ
อาชีพใครอาเป็ดไม่มีอาชีพใคร
อาชีพมันนั่นน่ะมันทำอยู่วันนั้นมัน
เอามึงขายน้ำปลาร้าเหรอ
ผมไม่กล้าพูดไม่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 ครับ
ไม่ใช่มันได้ไม่ได้ขาย
คุณขายเหรอไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
เอา
ขาย
ไม่มี
แล้วมีเรื่อง
เปล่า
ครับผมไม่ได้ทำน้ำปลาร้า
แล้วมีเรื่องแล้ว
เอาแล้ว
เอานี่จะขายน้ำปลาร้าไม่ได้นะเดี๋ยวขอเป็ดเขานะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ต้องให้ผมชิมนะครับผมคนอีสานของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับน้ำปลาร้าแซ่บบ่แซ่บต้องบอกครับผมจะเป็นคนชิม
น้ำปลาร้าเราเป็นน้ำปลาร้าอารมณ์ดี
นะ จะกินแล้วอร่อยหรือไม่อร่อยลุงโทนี่ต้องลองชิมครับเอา
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดให้มึงไอ้ลุงโทนี่ง่าย
<laughs>
คือสาถ้าเกิด
ย้อนเลย ทำไม มีเรื่อง
เอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว
มึงกูเห็นมึงนักเลงกับชาว
พูดดีๆนะ
เรื่องอะไรที
บ้านก็หมดเลยนะ
เฮ้ยใจเย็นอ่ะเป็นเรื่องแล้วมีเรื่อง
แล้วนะอาเป็ดครับมาหลายทีแล้ว
เออ
เอาแล้วเอาแล้วมีเรื่องแล้ว
ก็เห็นมันเห็นพวกมันเห็นโอ้โหมัน
เฮ้ยอยู่ฝั่งนี้เลย
อ่ะ
ฝั่งนี้เลย
เอาพูดพูดดูน้ำปลาร้าของพ่อเป็ดชื่ออะไรน้ำปลาร้าอะไร
น้ำปลาร้าอะไรวะ
อย่านะอย่านะ
น้ำปลาร้าเชิญอะไรเชิญเชิญ
อ๋อปลาร้าหม่ำ
ไม่ไม่ไม่ใช่โอ้โหไม่ใช่โดนแล้วโดนแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
เดี๋ยว
สโลแกนสโลแกนก็ยังไง
ผมจำได้ผมจำได้
อ่ะบอกปลาร้าอะไรปลาร้าอะไร
ปลาร้าไหม
อะไรอะไร
เออ
อีกทีหนึ่งกูให้มึงอีกทีหนึ่ง
ผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วจำ
ไอ้สัตว์ ให้
ต้องทำได้
ได้แล้ว จำได้จริงครับ
ชัดๆเลย
ปลาร้าแม่อีพิมพ์
เหรอ
โดนโดน
นั่นนี่
นี่เป็นไงล่ะ
พ่อนี่มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยเด้เด้เด้
เอามาดู
มานี่มา
เด้
มึง
นี่
ไปโดนเลย
มาดู
มานี่
โอ้ย
นี่มานี่
โอ้ยโดนแล้วโดนโดนแล้ว
ดูดูดูเห็นยัง
โอ้เป็นเรื่องแล้ว
อ่ะเห็นยัง
ใครจะแดกก็แดกกูคนหนึ่งไม่แดกครับ
เฮ้ย ถ้ามึงไม่แดกมึงจะเอากลับ
เอาคืออย่างนี้นะครับเราจะเอาไปคืออันนี้นะฮะสามารถที่จะเอาใส่ไข่เจียวเอาใส่ส้มตำใส่เข้าไปเลยครับใส่เยอะนะครับเค็ม
เอากลับไปแดก อ่า
ถ้าใส่น้อย
ถ้าใส่น้อยจืด
โอเคฉะนั้นต้องใส่
มึงต้องใส่ในปริมาณที่พอดี
โอเค
เออ
เออ
นี่นะปลาร้า
ไอ้นี่ครับปลาร้าบอลเชิญยิ้ม
ไม่ไม่ใช่บอลไม่ใช่บอล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่ก็ส่งนะ
เนี่ยนี่ต้องเดี๋ยวแม่ง
ไอ้นี่ก็ส่งส่งให้เลย
เอาเอาปืนมาดิปืนมาดิยิงหน้าไง
อ่า คือบอกตามตรงครับปลาร้าแบบนี้นะครับนี่ฮะเชิญยิ้มครับนี่ครับมีตั้งเยอะตั้งแยะเลยครับดูครับหลายคนกล้องแพนไปครับ
นี่วันนี้ชุดใหญ่เลยวันนี้ชุดใหญ่ให้เลย
นะ
นี่มึงต้องอ่าน
เดี๋ยว เดี๋ยวดูครับนี่เอาสคริปต์มาให้กูด้วย
มึงอ่านดิ
อ่ะมา
อ่านดิ
อะไร
อ่านมึงกลาง
มึงอ่านดิ
อ่านดูนี่ดูฝีมือ
อ่ามึงอ่านออกไหมมึงอ่านออกไหม
อ่ะมา มา
นี่อะไร
น้ำปลาร้าปรุงโหย concept key message นะน้ำปลาร้านี้สามารถราดไม่ใช่นะครับไม่ได้ครับแสบนะครับแสบนะครับ น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตาเชิญยิ้ม
ไอ้สัส
อ่า
สะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
อ่า
นี
โปรโม่ชั่นสุดพิเศษตอนนี้
ครับ
ซื้อขวดเทน้ำออกเอาไปกรอกน้ำได้ ไม่ใช่อ่ะโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ
อ่า
น้ำปลาร้าเชิญยิ้มโปรแซ่บท้าลมหนาวแต่ยังไม่หนาวครับตอนนี้
ครับ
ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทจากราคาเดิมจัดส่งห้าสิบห้าบาท
เฮ้ย สี่ขวด
อ่า
วันนี้พิเศษส่งฟรีทั่วประเทศ
โอ้โห
เออ
ขายเก่งเนี่ยคิดตังค์ไม่ได้ค้าขายอะ
จำนวนจำกัดนะบอกก่อนนะ
จำกัดสิทธิ์ไหมจำกัดสิทธิ์ไหม
ห้าร้อยสิทธิ์ห้าร้อยสิทธิ์ห้าร้อยคน
เท่านั้น สั่งซื้อได้ที่ไหน
เท่านั้นโทรสั่งซื้อครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 เจ็ด เก้า เจ็ด
ครับ
สั่งเลยครับกูคนหนึ่งไม่สั่งครับ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
สั่งครับสั่งครับ
มึงต้องบอกก่อน inbox
ล็อกไว้ล็อกไว้
สั่งครับ
inbox ไปที่ไหน inbox ไปไหน
inbox ที่ไหน inbox ที่ไหน
inbox เฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับเชิญยิ้มคาเฟ่
อ่า
ไอ้สัตว์
เอาละ
ฮะ
แม่งเสียงดังเนี่ยข้างนอกเลยอ่ะ
ไปเข้ากล้องช่องเขาเลย
มึงทำอะไรเนี่ย ฮะ
มึงทำอะไรของมึงขายให้ใครอยู่ขายให้ใครบอกเขา
เอา
ไหนใครอยู่
ไป
นี่ดูก่อนครับนี่ครับน้ำปลาร้าบอลเชิญยิ้ม
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
น้ำปลาร้าอะไร
เป็ดเชิญยิ้มเป็ดเชิญยิ้มครับนี่
เออ เหี้ยไหมล่ะ เออ
กินตอนนี้นะครับขี้แตกพรุ่งนี้ครับไม่ใช่ครับอร่อยครับอร่อยครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน่อยครับ
ปัง
อ่าเฮ้ย
มึงจะแดก
ขอ
ชิมเลยเหรอ
เลยเหรอ
แกะครับขอแกะชิมหน่อยครับ
ชิมเหรอ
โอ้นี่ไม่ใช่ไม่
สะอาดอร่อยได้มาตรฐาน
ขอชิมเลยครับขอชิมเลยครับ
เออ
มึงอย่าให้หมดนะให้หมดขวดนะ
อ่า ผมมีผู้ช่วยครับวันนี้
โอ้โห
โกบอย
โอ้โห
ผมมีผู้ช่วยครับ
เดี๋ยวจะเอาแม่งไปติดคุกทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับอาเป็ด
เขาไม่ให้เข้าแล้วครับเขาบอกกูเบื่อหน้ามึงแล้วออกมาอยู่ข้างนอกเถอะ
เอาเงี้ยมึงรักกูจริงเนี่ยโชว์ให้อาเป็ดดูคนละครึ่งขวด
อ่า
มึงครึ่งครึ่งแรก
เอา
อ่ะไม่ครับโกบอยครับผมโกบอยมึงแดกก่อนครับแล้วกูแดกตาม
มึงครึ่งแรก ไม่ครึ่งขวด ลองลองดูลองดูรักอาเป็ดจริง
อ่าถ้ามึงละเออ
ไม่เอาเป็นฝาดิ
ใจเย็นๆอันนี้ดูนะครับดูนะครับ
ก็เนี่ยเล่นเฮี้ยๆกันอย่างเงี้ย เล่นเฮี้ยๆแล้วก็ทำไม่ได้เนี่ย
เขาจะขาย
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุก
เชิญยิ้มนะครับมันคือ
อ่า
นี่มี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 ช้อนมีฝาไหมลองชิม
ปรุง ปรุงสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ
แม่งยกเลยเนี่ยเอา
ดูเลยล่ะ
อ่า
มีข้าวเหนียวไหมมีข้าวเหนียวไหมเอามาจิ้มหน่อยดิ
ไม่มึงมึงมึงเนสชิมก่อนดิชิมก่อนก่อนชิมก่อน
อันนี้ชิมก่อนชิมก่อน
นี่นี่นี่โอ
แม่งกล่องเลยกล่องเลยนิดเดียวนิดเดีย้ว
ยเล่นคอนเทนต์ไม่ต้องขนาดนั้นมันก็ไปได้
นิดเดียว ไม่ ไม่มี นิดเดียวนิดเดียวอันนี้เดียวจริง
อ่ะมานิดเดียวครับอ่ะเสร็จครับ
ไม่เอาไม่เอาเอาเป็ดเขาเขาเขาเราชอบอยู่
เป็นไง
อร่อย
กระดกขวดเลยได้ไหมกระดกขวดเลย
ไม่ไม่ไม่เอา
ไม่เค็มหรอกเขานัว
กูไม่กูไม่เลิกกูไม่เลิกของกินไม่ทำเล่นแล้วเดี๋ยวกูกูกินด้วย
อ่ะหนึ่ง
เนี่ยเล่นเฮี้ยๆกันเนี่ยแล้วก็ทำกันไม่ได้
เป็นไง
รสชาติไง
อร่อยอร่อยเฮ้ย
เป็นไง
เป็นไง
ถ้าเอาข้าวเหนียวจิ้มนี่อร่อยเลยนะ อร่อยอร่อยอร่อยครับ
พูดจากใจเลย
คือเอาอย่างนี้ ถ้าเกิดว่า
นัวว่ะ
ผมเคยทำร้านอาหาร เออ คือคุณตำส้มตำนะ คุณตำส้มตำคุณไม่ต้องใส่อะไรเลย คุณใส่แค่น้ำมะนาว แล้วก็อ่ามะเขือเทศพริกมะเขือเทศแค่นั้นเอง
มะละกอใส่ไหม
ไอ้ตักตำส้มตำนะ คือมันปรุงแล้วนะครับ เราไม่ต้องมาตักตักปลาร้าตักน้ำปลา ตักชูรสน้ำตาลไม่ต้องละ ขวดเดียวจบ
อ่า
ไม่แล้วมึงซื้อไหม
ผมคนนึงแหละครับ จะไปอ้วกตอนนี้
เฮ้ย
หยอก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 
มึงหยอกบ่อยนะตัวมึง
เดี๋ยวเอาไอ้นี่ด้วยเอาให้มันแดกด้วย
เน่เน่เน่ไอ้ใส่เปล่าเว้ยแม่โอ้ยเหี้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
นี่มิตรนี่นะครับ ต้องขอเป็นเกียรติครับวันนี้น้าแมนมาถึงที่นี่นะครับ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเป็นคนที่ชอบปลาร้ามาก
มากมาก
นี่ครับน้าแมนรู้ไหมครับว่ายี่ห้ออะไรครับ
บอกตอน
ถามแล้วปรึกษาหรือเปล่า
ยี่ห้ออะไรครับ ยี่ห้อ
เชิญยิ้ม
อ่า
อ๋อ มึงส่งส่ง
ไอ้เหี้ยมึงก็พูดซะดังเลย
ได้ยินได้ยินได้ยินไอ้เหี้ยได้ยิน
ขายให้เขาก่อน
อ่ะเอามาแมนครับนี่ครับปลาร้า
เอาป้อนน้าแมนลองเอา
เชิญยิ้มครับ
กินกินกินน้าแมนน้าแมนกินหน่อย
ไว้ปลาร้า
ไม่กินกรอกได้
เอามามา
กินไม่ได้
ดูนะครับ ดูนะฮะจับตาดูดีๆนะครับ ว่าน้ำปลาร้านี่กินไปแล้วกับสองคนกับโกบอย
ผมบอกตรงนะปลาร้ามันขี้เกียจมาก
เอาแล้วนี่ไง
คือมันไม่มีตัวไปฉีกเป็นตัวเลย
ก็เป็นตอนเป็นตอน
ไม่มีเป็นตอนเหรออร่อยไหม
เดี๋ยวมันมีวิธีทำให้อร่อยนะ
ทำไงครับ
ก็ก็เอาไอ้ไอ้อะไรนะผักกาดดอง
เออ
แล้วก็เอาถั่วงอก
อ่า
อาเป็ดคะขอชิมด้วย
อ๋อจะ
มามาดิ
พี่น้อยอ่ะพี่น้อย
ชิมก่อนเลยครับ
พี่น้อยชิมก่อนเดี๋ยว
บอกได้เลยว่าน้ำปลาร้าอร่อย
ไหมมีช้อนมีอะไรไหม
อ่ะดูนะครับดูนะครับ นี่ปลาร้าเชิญยิ้มแต่ลุงนี่ชิมไปแล้วครับ คือบอกตามตรงเลยครับว่า น้ำปลาชูรสน้ำตาลไม่ต้องใส่ครับใส่อันนี้ไปเติมแค่อ่าเครื่องเคียงพริกมะเขือเทศน้ำมะนาวแค่นั้นเองจบแล้วนะฮะมาลองดูครับ อืม
นัวมากค่ะ
นัวจริงครับนัวจริงครับถือช้อนไว้เลยครับถือช้อนไว้เลย
อย่างที่พูดจริงๆว่าใช้แค่น้ำมะนาว
น้าแมนดูนะครับ อร่อยไม่อร่อยน้าแมนขนาดไม่ได้กินนะยังพกติดตัว
ขอช้อนหน่อยครับขอช้อนหน่อย
ผมพูดตรงๆเลยนะ
ว่า
นัวจริง
จากใจเลยนะ
หมดช้อนเลย
ถ้าผมชิมแบบเพียวๆครั้งแรกเนี่ยนี่คือครั้งแรกในชีวิตผมปกติจะกินผ่าน
เออ
อ่าไม่เคยกิน
มะม่วง
เฮียเป็ดครับ
ผมขอชิมหน่อยนะ
มาได้เลยมาเลย
มาเลยมาเลย
มานี่พอดีเลยครับ
มือสั่นเลยเฮียซงเฮียซงเรื่องหงเนี่ยภัตตาคารเรื่องหงลองดิลองดิว่าเป็นยังไง
เฮ้ยคนนี้อะไรฮี่ฮี่อะไรเนี่ย
นี่ไอ้หน้าฮี่เนี่ย
เอามานี่ช้อนมานี่
ไหนขอชิมหน่อย
น้าแมนน้าแมน
เดี๋ยวชมนะครับ
หน่อยเปล่าวะแมน
นะครับ เดี๋ยวเฮียจะลองชิมดูนะครับ เดี๋ยวจะบอกรสชาติของน้ำปลาร้าเชิญยิ้มนะครับ
น้ำปลาร้าเนี่ยคนจีนอย่างวัวเนี่ยปกติเขาไม่กินนะครับ
สั่นเลย
สั่นมันเทเยอะ
ต้องค่อยๆซดค่ะ
ใครเป็นเจ้าของวะ
นี่ครับเจ้าของอยู่นี่ครับ
พี่เป็ดเป็นเจ้าของไอ้นี่เหรอ
คำแรกติดใจ
โอ้โห อร่อยเว้ย
คำต่อไป
สาธุขอให้พี่ผมร่ำรวยจากการขายน้ำปลาร้าเชิญยิ้มนะครับโอ้โหอร่อย
จริง อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
มากเลย
นัวนัว
คือลุงโทนี่ไม่ได้แบบพูดตามนะครับ แต่ว่าอร่อยจริง
เฮ้ยแม่งอร่อยจริง
อ่าน้าแมนนะครับ มาทางน้าแมนบ้างครับ มาทางน้าแมนบ้างนะครับ
ข้าวเหนียวไหมนะ
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตที่ผมจะกินเพียวๆอย่างนี้ผมบอกตรงนะ ผมไม่เคยกินเพียวขนาดนี้มาก่อน
จริงนะจริงนะเดี๋ยวเพิ่งดมดิ
เฮ้ยมันต้องดมก่อนดิ
ไม่ไม่ไม่
มันต้อง
เฮ้ยมันหอมนะ
ไม่มีกลิ่น
มันหอม
มันไม่มีกลิ่นเหม็น
มันมัน
ต้องหอม
กลิ่นหอม
พอดมปุ๊บผมนึกถึงส้มตำเลย
มีไหมวันนี้เขาจะแบบ
เป็นไง
ดูมีมะม่วงไหม
โอ้โหเดี๋ยวจัดนะ
อร่อยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยครั้งแรกที่ผมกินปลาร้าได้อย่างนี้นะปกติผมไม่กินนะแล้วมันรู้สึกแบบกลิ่นมันแรงมันสตรองอ่ะอันนี้แบบอันนี้นัว
จริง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 
โอ้ยขนมจีนนี่จบเลย
เอาไปโรยขนมจีน
นี่นี่มาแล้วมาช่องแล้วเลย
อ่านี่ดูนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องครับ ต้องบอกงี้ครับ เป็นคนที่ชอบปลาร้าเป็นชีวิตจิตใจครับ เขาสามารถที่จะกินน้ำปลาร้าขวดนี้ทั้งขวดเลยนะครับ
อ่าช้อนใหม่ช้อนใหม่ช้อนใหม่
นี่ครับ ไม่ต้องช้อนแล้วครับกรอบเลยครับนี่หมดทั้งขวดได้เลย
ใจเย็นใจเย็น
เพื่ออนาคตของช่องเพื่อยอด subscribe เพื่อยอดวิว
มันจะตายก่อน
ไม่ตายครับ
ได้
ลองลองลองชิมเลย
อ่ะเอาช้อนใช่ไหมอ่ะมาเอาความจริงนะอ่ะเพราะว่าเขาชิมกันหมดแล้ว
ไม่อร่อยที่ผมคุยทิ้งกันได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลยได้เลย
หน้าคนนู้นก่อน
นี่เจ้าของอยู่นี่ ไม่ชัดอีกถอน
ได้อยู่นะ
มันไม่ใช่ได้เว้ยมันอร่อยเว้ย
อร่อยไหมอร่อย
มันกลมกล่อม
มันเออใช้คำว่าใช้คำว่ากลมกล่อมมันดีที่สุด
เอาเลยครับ
กลมกล่อมเฮ้ยเฮ้ย
อีกช้อนได้อีกช้อน
อีกช้อน
รู้แล้วพี่อร่อยอร่อย
ไม่มั่นใจอะดูหน้าไม่มั่นใจอะ
ดูหน้าไม่มั่นใจไง
ไม่ก็บอกแล้วว่ากินแล้ว
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อ่า
ได้เลยไม่ได้ช้อนไปช้อน
เอา
ไม่ใช่ยาแก้ไอนะเนี่ย
เดี๋ยวลุงนี่เอางี้เดี๋ยวลุงนี่สรุปแล้วกันครับว่าอร่อยจริงครับ ถ้าเกิดเอาไปยำขนมจีนหรือเอาไปเป็นส่วนประกอบเกี่ยวกับพวกยำหรือทำอาหาร ผมว่าทำได้ และตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเอาไปหลนคือเราเราเติมน้ำอีกนิดนึงแล้วก็หลนได้เลยอร่อยจริงครับแต่ว่า
ทุกเมนู
เดี๋ยวขอสักแพ็คนะครับปีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้มึงเลยเดี๋ยวจัดลุงโชว์ลุงโชว์กระดกเลย
เฮ้ยอร่อยอร่อยกินแล้วครับ กินไปแล้วกรอบกระดกแล้ว
ได้ได้
ดูนะครับดูนะครับ จับตาดูให้ดีครับจริงนะครับเรื่องจริงครับเฮ้ยขวดนี้นะครับ เราจะโชว์ให้ดูเพราะปลาร้าอร่อยจริงครับ มารถมา
คือน้ำปลาร้าอารมณ์ดีกินแล้วอารมณ์ดีคือรสชาติเนี่ยกลมกล่อมมากถ้าสมมติไปทำน้ำยำขนมจีนนะคะอันเนี้ยคือสุดยอด
เลยนะถ้าใครจะกินน้ำปลาร้าสักครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณนะ
แล้วก็บีบมะนาวนิดหน่อย
ต้องยี่ห้อนี้ด้วย
โอ้ย
โทนี่
โอ้โห
ผมบอกเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขอสักสองลังจะไปทำคอนเทนต์ที่ฟาร์มให้เลย
เดี๋ยวจัดให้เลย
มันใจดีขนาดนี้
ผมทำให้เลยอ่ะอ้าวนี่นะครับ เดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่า
ให้แม่งอีกให้แม่งอีกขอบคุณค่ะ
เอาไป
อันนี้จะเอาไป วางไว้ที่หอศิลป์นะคะ ลองดูสิว่าปลาร้า
เชิญยิ้มเป็นยังไง
คืออย่างนี้ เดี๋ยวตัวนี้นะครับ คือแขกไปไทยมานะครับ เราก็จะเอามาทำกับข้าวให้กินนะฮะเราจะมาทำกับข้าวเพราะว่ายูทูบเบอร์เข้าไปที่ฟาร์มเยอะมากครับช่วงนี้นะฮะก็ลองดูครับ
ไอ้สัตว์ให้ไปหมดแล้วไม่ต้องขายกันดีกู
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขายอาเป็ดอาเป็ดอยู่เฉยๆครับตอนนี้มันเป็นช่วงแจก
อ๋อพี่เป็ดแจกต่อแจกต่อ
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เก็บตัวก่อน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
มันทิ้งก็ทิ้งไม่ได้ มันทิ้งก็ทิ้ง เห็นไหมมันทิ้งก็ทิ้งไม่ได้
สุดยอดจริงเลยนี่เรา
เป็นไงครับพี่น้องครับน้ำปลาร้าเชิญยิ้มนะครับแยกย้ายกันแล้วแยกย้ายกันแล้วหุ่นยุ่งหลังหุ่น อ่ะเราชมกันต่อนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้คือวงไข่ปิ่นนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับสวัสดีครับผมวงไข่ปิ่นเนาะ
อันนี้มาเป็นแนวแต่วงครับ
ปกติ
โบราณโบราณ
พี่จะเป็นแนววงแบนด์วงดนตรีครับเป็นวงดนตรี
ใส่หัวหน้าเอาเอาหน้ากากลงให้เพิ่นเบิ่งแน่ นี่นะครับ
เป็นตลก
พี่ปิ้นนะครับ ผมพี่ชายนะครับ
นี่พ่อ
นี่พ่อนะครับ ป่าอ้วนนะครับผม นี่ครับวงไข่ปิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดกับมีการมีงานกับติดต่อได้นะครับนี่วงไข่ปิ้นนะครับได้หลายสไตล์หลายรูปแบบนะครับ วงปีพาดก็ได้นะ
ขอแค่สมุทรปราการพอนะ
ปีพาดอะไร
ขอไม่ไปแค่สมุทรปราการพอ
อ๋อ
ถ้าไปแถวอีสานผมไม่สู้ครับผมผมยอมครับ
อ้วนแล้วโอ้ทอมตัวเนาะทอมตัวเนาะเอ้ย
ยอมครับ
นะครับ ดนตรีสากลก็ได้นะครับปีพาดก็ได้นะครับเป็นกองแห่แบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่มีแต่ระดับระดับอาจารย์นะครับพี่น้องครับ มาเจอยังเทพสีใส
อืมเป็นไงเก่งกาจสบายดีไหม
สบายดีครับ
เฮ้ยเมื่อก่อนเห็นได้ข่าวว่าอยู่กับแม่ติ๋มเนี่ย
อ๋อแม่ติ๋มไม่อยู่แล้วครับ
แม่ติ๋มเป็นไง
แม่ติ๋มไปอยู่เชียงใหม่
แล้วแม่ใหญ่
แม่ใหญ่อยู่ลำปาง
แม่สะอาง
แม่สะอางพิจิตร
แม่จิ๊บ
เมืองจันทร์
แล้วใครอีกแม่
แม่จรัญเพชรบูรณ์แม่จรูนสงขลาแม่บัวหงาหนองคายแม่ละม้าเมืองแพร่ แต่แม่ผมไม่ได้อยู่ที่นั่นนะ
แล้วแม่ไปไหนอยู่ไหน
แม่ผมอยู่กลางจังหวัดอยู่ร้อยเอ็ดตอนแรกว่าจะมาด้วยวันนี้แต่ไม่ได้มา
อ้าวทำไมไม่มา
รถเสีย
รถเป็นไรวะ
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวแทงห่างยางแฟบแหนบสายใดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังกระจังหน้าหล่นบางคนหน้าไม่มีคลัตช์ซีคดมดกัดยางอะไรไฟหน้าดับเวลาขับมันดังติดเวลาเบรกมันดังอะเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ นี่ฮะปาร์ตี้ลูกศิษย์อาจารย์
โอเคพอ
โอเค อ่ะนี่นะครับบรรยากาศนะครับไร่ของพี่หม่อมถนัดแดกนะครับผมนี่ครับกว้างขวางนะครับ หนองน้ำ วันนี้กับผมกับเก็บภาพบรรยากาศแบบเรื่อยๆนะครับเก็บเรื่อยๆนะครับผมผู้ใดมากกับท้ายผู้นั้นนะครับผม นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมช่อง YouTube นะครับเนาะของแซ่บมหาศาลนะครับเนาะเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับพิมพ์คำว่าแซ่บมหาศาลนะครับแล้วก็กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกดไลค์นะครับผมติดตามคลิปนะครับให้กับเก่งกาจแน่นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้คงพอไว้เท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมพี่น้องครับ